ทั้งทีน่ะ
อืมอืมอืม
ให้บ่ วัดอีกรู้ย้ำอีกรู้
อู้ได้ว่าสดเด็ดเนี่ย ถือแล้วถือแล้วตัวนึง
มันจะใส่เนี่ย
นี่ฮะละ
ใส่ขึ้น
สวัสดีครับ นี่จะพาไปออกตีปลาคือเก่านะครับนี่ ไปครับ พี่บอยเก่าแล้วครับ ไปตามหมู่บ้านหวยหมู่บ้านเนี่ยครับรอบนี้สิพาไป ตีปลาเบิ้ง เดี๋ยวไปติดตามเบิ้งครับว่ามันจะได้ตัวบ่ได้มาลองเบิ้งนะครับ ถึงไม้แล้วนะครับนี่ ไม้นี่ ตามหมู่บ้านนี่แหละ หาตีตามหมู่บ้านไปนี่แหละ ไม้นี่ก็เป็นหมู่บ้านของผู้ผมนะครับนี่ ลองไปหาตามตีไปเรื่อยๆว่ามันจะได้บ่ มาลุ้นกันครับ โอ้ย ยังวะ
ลงให้มันกินโดด
เป็นยังมันเพิ่งเนี่ย
ลงให้มันกินคักๆแหน่ กูเห็นถังอยู่หั่นน่ะ ในห้องน้ำ เอาถังก่อนสั่น ทั้งทีน่ะ ให้บ่
อืม
วัดอีกดูย้ำอีกดู
อู้ได้ว่าสดเด็ดเนี่ย หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้มปล่อยบ่ตัวเนี่ย
มวยไปยังไง
โอ้โห
แต้มหนึงนะครับนี่
นี่ เดี๋ยวตัวตัวนี้ได้ป่ะเนี่ย
อันนี้ อันนี้ของกัน ไอ้บอยได้นะครับนี่
เฮ้ย เป็นยังเป็นที่ โอ้โห
อันนี้ผมได้นะครับนี่ หนึ่งแต้มนะครับ
เดี๋ยวเอาทางก่อน เอาตะคู่
น้องสักครู่นะ
มันบ่โดดออกเลย
บ่ได้เอาน้ำใส่มา ไปหาน้ำใส่ก่อน ทาอยู่ขอทาอยู่เนี่ย ไม้ก็สิมี ไม้เพิ่นนั่นเอาลง เอาลงไว้หลายอยู่ครับไม้พวกไม้พวกหญ้า ไม้ หัวก็ได้วัดนี่แหละ นะครับ โอ้ออกโคตรยาก เงี้ยนะครับเงี้ยเงี้ยอย่างไหนฮะ เงี้ยของเพิ่นจากกี่หอยบ่ สั่งมาลาซาด้านะครับนี่ จากกี่หอย ไปรุ่นกันต่อครับ ไปครับไป ของไม้ไหม โอ้ไอ้เพิ่นได้แล้วครับตัวนึง ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ใส่เสื้อ
ถือแล้วถือแล้วตัวนึง
มันจะใส่เนี่ย
นี่ฮะละ
ใส่เครื่องขีดเนี่ย
เฮ้ย ยับไปเถอะ ไม้
นี่ยัง
ผลงานครับเบิ่งผลงาน ที่ผลงาน <laughs> มัด มัดเอวเลยปลา นี่ โอ้ ผลงานผลงาน ตามช่องเชียนทดหาอยู่หากินพร้อมนั้นนะครับ YouTube พร้อมนั้นนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ